สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมเซเบอร์และคุณ Woody ครับผมกับเกม Minecraft Pixelmon
ริกเซมอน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 วู้ สวัสดีครับผมไม่ได้ครับยี่ห้า
อ่าครับ หลังจากที่คุณ Woody นะครับผมนะทำสองคลิป <laughs> สองคลิปเอ่อ Woody ระเบิดไปแล้วครับ
คุณอย่าคุณอย่ามาขยี้ดิคุณอย่าขยี้ดิ
เออนะครับเอานะช่องคุณ
คุณอย่าขยี้ดิ
Woody หายหายไปสอง part นะครับผมทุกคน นะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
คุณอย่าขยี้
เฮ้ยมันมันตีไม่หมดหรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้อ่ะ
เออเฮ้ยมันมันมีอยู่ว่ะ เด็กแว้นทันแล้วบ้างครับ
อืม อ้าว
โอเคครับ
เฮ้ยเฮียสโนบอล
อันนี้คือของที่เราจะเอาไปทำบอลนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีฝาเนาะ ตอนนี้รอแต่เก็บเก็บอ่าบอลก่อนนะครับผม
อืม
มิงน้องบอกว่าให้ใช้เลเวลบอลนะฮะ แล้วขอ
เลเวลบอล
part ใหม่กันเยอะมากครับผมนะฮะ
ขอ part ใหม่ด้วย
วันนี้ วันนี้ครับคุณ Woody เปลี่ยน ไอ ดี ใหม่อีกแล้วครับผมนะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะฮะ อ่ะการที่จะเป็น
แล้วรอบที่แล้วมีคนทายถูกก็ไม่มีคนติดต่อผมมามีคนทายถูกจริงใช่ไหม
ฮะ
คุณ
ทายทายทายถูกเปล่าไม่รู้นะฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะฮะแต่ว่าอ่าใครที่ทายถูกรางวัลถูกนะครับผมนะไปรับที่แฟนเพจ Woody D Sheriff ได้ครับผมนะฮะ
นี่คือคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะถ้าคุยกันปลายคลิปไม่รู้เรื่องนี้ก็ต้องคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วล่ะ
อ่าครับ โอเค นะครับผมสำหรับใครบอกว่าใคร Woody เปลี่ยน ไอ ดี ใหม่มานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ
ครับเอ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนผมจะต้องมีพัฒนาการที่ดีครับผมคิดว่าอย่างนั้น
อ่าครับ ถ้าใครถ้าใครจะถอยไอไอดีแท้หรือว่าให้ Woody ยืมนะผมนะติดต่อมาทางเพจ Woody D Sheriff ได้ครับผมนะ
ครับผม ใครมีก็จัดมาเลยฮะ
<laughs> ช่วงนี้ช็อตครับผมนะนี่นี่มันยุคยุคลุงลุงตู่อ่ะเออ
ลุงข้างบ้านโหคุณอย่าไปเจาะจงงั้นไม่เอา
ไม่ ตู่ข้างบ้านผมลุง
อ๋อตู่ข้างบ้านใช่ไหมตู่นพพรเอ้ย
เออลุงตู่ข้างบ้านตู่มันไม่ใช่ชื่อเดียวเออ
เออ
ใครๆก็ลำบากครับผมช่วงนี้นะฮะ ไปนะฮะ นะเอ้ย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 ทำไมค้างอ๋อนะฮะเฟรมชาร์จครับผมนะฮะ รับไป
จริงๆจะบอกว่าผมจะซื้อผมก็ซื้อได้นะตอนนี้ผมคุณเชื่อผมไหม
นะฮะมัน มันคุณก็ไม่ได้เล่นบ่อยเปล่าเปล่าวะลูกเออใช่ไหม
ไม่คือที่ผมไม่อยากเล่นเพราะว่าผมมันต้องมาทำแบบนี้ไงคุณ ผมเบื่อเข้าใจใช่ไหม
<laughs> ต้อง ต้องไปหาไอดีแท้มานะ
เออต้องมาหาไอดีมาเพื่อจะเล่นกับเขาให้สนุกสนุกคือมัน
ใครจะ
มันน่าเบื่อมากอะคุณ
ใครจะให้ Woody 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 ยืมไอดีนะผมนะติดต่อได้ที่เพจของ Woody เลยนะฮะ
ผมเบื่อมากอะคือไม่ใช่ไม่อยากมาเล่นด้วยแต่พอมาเล่นมันต้องเจอขั้นตอนที่วุ่นวายอะผมก็เลยแบบเหี้ย
นะฮะเออต้องไปหาไอดีแท้มาก่อนระดับแรกเลยนะฮะโอ้ต้นพวกนี้มันโตแล้วเออระหว่างที่เราคัดอ่ะนะฮะ
อืม
เราคัดแล้วก็ทำขั้นตอนอะไรอะไรหลายๆอย่างถึงจะสามารถเล่นด้วยกันได้เนาะนะครับ
ใช่
เออก็คือ Minecraft มันต้องมี ไอ ดี แท้ในการในการเล่นด้วยกันครับผมมีคนถามผมครับว่าพี่ครับนะฮะทำไมอ่าเอ้ยสอนวิธีการเล่นกับเพื่อนหน่อยครับผมนะก็กดปุ่ม อี ซี ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะเปิดให้เล่นผ่านแลนนะครับผมคือคนที่อยู่ในวงแลนเดียวกันสามารถเล่นได้ผมมันก็จะมี port ขึ้นมานะฮะแล้วก็ใส่เลข port นั่นแหละลงไปตามด้วย ไอ พี นะครับผมนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงแลนเดียวกันเล่นไม่ได้นะฮะผมแต่ส่วนใหญ่ที่จะใช้ให้อยู่ในวงแลนเดียวกันได้ก็คือต้องต้องมีฮามาชินะคุณนี่จับตัวที่สองแล้วเหรอ
ไม่ผมฆ่ามันเฉย
ที่สี่แล้วเหรอ อ๋อครับเอา achievement ใหม่ผมเพราะว่าเปลี่ยน ไอ ดี มานะฮะ
ๆใช่ คุณอย่ามาอย่าขยี้ดิ
<laughs>
คุณอย่าขยี้ดิ
โอ้โห
คุณอย่าขยี้ดิ
โอ้ครับโอเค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 
ไม่ขยี้ดิคุณนี่ผมโดนเผา
โอเค
ผมอาจจะเผาคุณบ้าง เดี๋ยวผมเอาทอสไปเผาคุณ
ไม่ต้องห่วงครับผมไม่มีอะไรให้เผาแล้วผมเป็นคนดีครับผม
โอ้โห
ดีที่ยะยะกะลันนะ
เป็นดียักษ์กรันด้วย
ใช่ครับคุณจะหาคนดีแบบผมได้ที่ไหนอ่ะเออ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วครับ
คนที่มาเข้าใจฉันได้ดีอย่างเธอ
ใช่ครับเอาละนะฮะถ้าเป็นคุณวัดนี่หันตูดให้แล้วอ่ะจริงเออ
<laughs> นี่เราก็เผาเขานี่เราก็เผาเขานอกไลฟ์ได้เนาะเออ ไลฟ์เราเผาเขาไม่ได้ไงเออ
อ๋อ
ปกติผม
เพราะ
ผมไม่นี่ไง ผมไลฟ์โปเกมอนโกใช่ไหมเราก็จะเผาเขาไม่ได้เพราะเขาเป็น
อ่า
membership ไงฮะเขาเข้ามาคุยกับผมได้
อ๋อ
เออ แต่พอ
อันอันนี้อันนี้อันนี้คือเขาไม่ได้ยินใช่ไหม
อันนี้คือเขาไม่ได้ยิน แต่เขาจะได้ยินอีกทีตอนที่เราลงคลิปแล้วนะฮะ
เอาเขาไม่มาดูคลิปเราหรอกคุณดิเออ
เออเขาเขาเขาไม่เขาไม่มายเรื่อง Minecraft นะฮะ
เออไม่ดูไมค์ครับของเราหรอกเออ
เออเขาไม่ดู Minecraft หรอก
ไม่รู้หรอก
เออไม่มีอะไรหรอกเออ
นะเออ
ช่างมันนะ ก็ถ้าใครไม่รู้จักว่าคุณวัดคือใครก็ไม่ต้องรู้จักหรอกครับ มันไม่ไม่มีอะไรครับ
ดีแล้วครับดีแล้วครับผมนะไม่รู้จักไม่รู้จักคุณว่าดีแล้วนะฮะ
ดีแล้วครับ ผมจะได้เมาส์มอยได้สะดวกสะดวกหน่อย
ใช่ครับผมฮะว่างๆว่างๆก็เผาคุณวัดไปครับผมนะ
โห ใช่
อ่า
ผมตายอ่ะ
โอเค ผมเฮ้ยวันนี้ผมได้ได้กระดูกมาด้วยผมจะเอาไปโปรยต้นไอ้อะไรนะไอ้ต้นต้นต้นเอพิคอนนะฮะอ่านี่ครับเอากระดูกไปคราฟนะผมจะได้ผงกระดูกนะฮะเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปโปรยต้นเอพิคอนนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่าปั๊มเอพิคอนได้นะฮะผมหรือว่ามันสามารถทำบัวรดน้ำได้นะผมนะบัวรดน้ำจะใช้ได้หนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งต้นนะครับผมจะบัวรดน้ำก่อนนะ
ฮะ มีโบรดน้ำด้วย
อ่า
<coughs>
เฮ้ยบัวรดน้ำทำไงวะทำไงวะมันอยู่หน้าไหนมันผมก็จำชื่อมันได้เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยคราฟมันสำเร็จเลย
ผม สร้างงั้นคุณ
เล่นมาต้องนานแล้วไม่เคยคราฟมันสำเร็จเลยครับ
ผมก็นึกว่าคุณเป็นผู้รอบรู้ทุกอย่าง คุณจะลอยแพผมไม่ได้นะ
มัน มันผมปกติผมเป็นแอดมินในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม
ครับ
เออผมปกติผมเสกเอาเข้าใจไหมผมก็เลยไม่ได้ craft ไง
อ๋อคุณเสกเอาไม่น่าล่ะโถ
ปกติเสกเอาครับนะฮะในในเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะเป็นแอดมินอยู่แล้วอ่ะเออแต่พอมาเล่นในซิงเกิลเนี่ยนะครับผมจะเห็นว่าผมเล่นแบบอาทิตย์ละอาทิตย์ละคลิปสองคลิปสามคลิปเนาะไม่เกินมากไปกว่านี้ครับมันก็เลยแบบไม่ได้ทำไงคุณ
เออ คุณจะไปหาทำไม อืม ครับ อืม
โอ้รถน้ำมันหายไปไหนวะ water ปะวะไม่มีอ่ะ
Watering can
เออมันมันชื่ออะไรบอกว่าน้ำคุณไม่ดี
ก็ watering can ไง
ภาษาอังกฤษ can ไม่มีฮะช่างแม่งเออไม่ทำแม่งละ
ไหน ไหนดูดิ ผมขอดูหน่อย มันมันต้องมีดิ
อ่าคุณดีหาดูเลย อ่าต้องใช้สีสีเหลืองเยอะเนาะปั๊มไปเลยเออ
เฮ้ยมัน protect มัน protect สองรอบแล้วอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย มึงจะ protect อะไรเยอะขนาดนั้นวะ
โอเคเรียบร้อยนะฮะนี่คือการปั๊มได้มาสิบสี่อันนะผมนะโคตรน้อยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวโบรดน้ำเนี่ยสามารถลดให้ต้นหนึ่งต้นสามารถลดได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมและมันจะขึ้นหนึ่งระดับนะครับผมในการที่จะออกแอปพลิคอนมาได้จะมีนี่คือระดับที่หนึ่งนะระดับที่สองก็จะเป็นแบบนี้ระดับที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมต้องใช้ผงกระดูกถึงสามอันนะครับผมแต่โบรดน้ำจะทำให้ไอ้ดอกเนี้ยนะตรงตรงที่ไม่ไม่มีดอกให้ออกเป็นดอกแค่นั้นเองครับผมจะไม่จะไม่กลายเป็นเมล็ดแบบนี้นะฮะ
ผมเจอแค่
คือแค่หนึ่งระดับเท่านั้นมันมีอยู่สามระดับไง
ผมเจอแค่ถังน้ำอะจบละ
อ๋อโอเคก็จะประมาณนี้ผมก็หาไม่เจอแหละเออลืมไปละรู้ว่ามันมีนะแต่ลืมไปแล้วมันทำยังไงฮะ
นี่มันรายการสยองขวัญปะเนี่ย รู้ว่ามีแต่หาไม่เจอ
สยองขวัญอ่ะเดี๋ยวเอาไปเผาก่อนครับผมระหว่างนี้ก็เผาคุณวัดไปด้วยแล้วกันนะอ่ะอันนี้เผาเสร็จนะฮะผมตรงนี้อันนี้เผาเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เอาที่ไปเผาต่อนะฮะ
ผมชอบหาอะไรมาทิ้งไว้รอบบ้าน คุณช่วยเก็บให้ด้วยนะฮะ
ฮะ
<laughs> ผมชอบหาอะไรมาทิ้งไว้รอบบ้าน <laughs>
คุณไม่เก็บดีๆล่ะเออคุณเห็นไอ้ต้นต้นต้นไอ้สตรอเบอรี่ผมไหมมันโตมั่งแล้วยังวะมันโตมั่งแล้วยังเนี่ยต้นสตรอเบอรี่ครับ
ผมไม่รู้จะ เก็บเวลดีกว่า นี่เราตีนะ
มีน้องบอกว่าพี่ครับพี่ดูดูพี่ลงเหมืองหรือว่าลงพี่เล่น
เอมเบอร์เข้าไปครับ
Minecraft ผมนะ Minecraft ก็คือเหมืองนั่นแหละครับนะฮะ
อืม
อ่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของการฟาร์มนะครับผมไอเทมของคุณ Woody ครับมันเป็นกล่องที่มีไอเทมอยู่นะครับผม
แต่ตอนนี้ไม่มีกล่องของอยู่ในนั้นแล้วนะฮะ
อืม
เพราะผม take all มาแล้วครับผม
take all มา
อืม
โอเคครับ
Take me to your heart
ส่วนอาหารก็กิน กินใบไม้ไปก่อนครับผม
Take me to your soul
นะ ก็จะเห็นว่าทำไมผมกินอาหารแล้วคุณ Woody ไม่กินครับผมเพราะว่า Woody วิ่งไม่เป็นครับนะฮะ
วิ่งเป็น แต่ว่าผมขี้เกียจหาอาหารมากิน คุณเข้าใจใช่ไหม
<laughs> นี่แดกรัวๆครับ
มันก็แค่ double ข้างหน้าอย่างเงี้ยผมก็วิ่งเป็นโอ้โหทำไมจะทำไม่เป็นแต่ขี้เกียจมาทุบ
ผมต้องการความรวดเร็วไงเออ
ทุบหาอาหารมันเสียเวลาผมผมจะเก็บเวล
อ่ะโอเค
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะสกิดโดตัวอะไรอ่ะ
โฟสคิดโดว่ะปลาป่ะ
มันเป็นกวางอ่ะ
ไอ อ๋อกวางเหรอ
อืมกวางไม้ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวนะเอาใหม่
นี่เนี่ย
เดี๋ยวผมต้องเผาอันนี้ก่อนอ่ะเออ เฮ้ยจะมืดแล้วว่ะโคตรเร็ว
ตอนนี้ผมเก็บเลเวลรัวๆฮะ ผมต้องเปลี่ยน
มันเร็ว
achievement ของวันนี้ผมต้องเปลี่ยนร่างสามให้ได้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นฮะ ผมรู้สึกว่าผมจะเริ่มเวอร์ขึ้นไปทุกที
ที่แน่
เฮ้ยคุณเล่นอะไรเนี่ย
ผมยังเผาไอ้เอพิคอนไม่เสร็จเลยฮะ มีถังอยู่ถังเดียวด้วย นะเพราะว่าถ้าเราใช้ใช้ถ่านในการเผาเนี่ยนะผมยังไงก็ไม่พอนะผมต้องใช้ลาวาในการเผาครับ อือหือ เห็นไหม
แล้วลาวามันเกิดใหม่ได้ปะเนี่ยหรือว่าตักแล้วมันหายไปเลย
ไม่ได้ครับผมนะหมดแล้วหมดเลยครับ
โอ้
นี่นะครับผมฮะ นี่แหละครับความยุ่งยากของมันนะ เพราะงั้นผมก็ก็เลยใช้ลาวาหมดไปเป็นกระสอบกระสอบเลยคุณ
มากกว่ามั้งคุณ
โอเคเรียบร้อยนะฮะเป็นการเผาเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนะต่อไปเดี๋ยวผมจะระหว่างนี้นะฮะก็จะไปนอนก่อน
หมดหมดเป็นกระสอบเลยเหรอ
Woody มานอนมาจะได้เช้าๆอ้าว
แป๊บหนึ่งครับ ผม หวดวานิลาอยู่ไอติมวานิลานั่นเนี่ยตายแล้ว
มันจะมืดแล้วเนี่ย อ๋อใบวานิลาใช่ไหม
ใช่
เอ้ยผมเจอแม็กมักด้วยครับผมนะ
อยู่ในลาวาฮะผมเห็นอยู่แต่ถ้าผมกระโดด
แม็กมักนะผม
แต่ถ้าผมกระโดดลงไปตามนะผมก็จะต้องตายนะครับผม
อาร์มทัศฮะ อุ้ยแม็กมักเลเวลสามสิบเจ็ดคุณ สมองครับผมไม่ติดพิษครับเรียบร้อยครับ
มายังคุณ
เดี๋ยวเราผมเจอแม็กแม็กแม็กมักมักอุ้ยอุ้ยตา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 ยติดพิษติดพิษติดพิษ
ตรงนู้นนะครับหมู
เร็วเร็วหนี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 โอเค
หมูอะไรก็ไม่รู้นะฮะตัวเบลเลอร์เลยผมไปละ
ฮะ
หมูตัวเบลเลอร์เลย
มาละมาละนอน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 
โคตรเยอะเลย
นอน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  อือหือ เฮ้ยมีคนได้ achievement ฝันหวาน
<laughs> อย่าคุณอย่าอย่าเหลาให้มันแหลมได้ไหมคุณ
อ่าครับ
คุณอย่าขยี้ดิ
<laughs> โอ โอเคโอเคนี่ครับผมจะเก็บต้นสตรอเบอรี่นะครับผม อ่ะแล้วเอาไปปลูกครับ อือหือโตละโตละและไอ
นี่เนี่ย
แล้วก็อะไรนะนกพวกเนี้ย
เอมเบอร์ไป
นกพวกเนี้ยมันมันมาทำอะไรผมเนี่ยโอ้มันเหยียบผักนะครับผมแล้วผมก็เหยียบเองด้วยครับ
<laughs>
โอเค
สวายหนาบ
เฮ้ย
เลจีไอ
Legendary spawn เลจิไอ
เอาเหรอ
ตัวแรกครับแล้วก็ต้องจับดิคุณเลจิไอไหนครับ วิ่งหาด่วนเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอ้าวคุณไซเบอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> อ้าว
ใจลอยไปหน่อยครับใจลอยครับ ใจลอยเขาตกใจครับเลจิไอเกิดครับผมวิ่งลงลาวาครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนะเราเราตายของไม่ตกอยู่แล้วครับ อ่า เอ๋ข้อความอะไรเข้าโทรศัพท์เนี่ย อ๋อ
อะไรมันฆ่าท้าเนี่ย
อ่ามัน ไม่รู้ครับผมไม่ได้ subscribe ช่องหนึ่งเอาไว้นะฮะ
ยังไงครับ
แต่มันขึ้นแจ้งเตือนมาครับผมนะ
มันคืออะไรวะ
แอป
เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เจอเจอเลจิไอไหมคุณ Woody
กำลังหาอยู่ครับ
เฮ้ยจะเป็นเทพตัวแรกที่เราจะมีฮะ เลจิไอ มัน spawn ตรงที่ Ice Plant biome นะครับผมตรงนี้เป็น Ice Mountain ครับผมไม่ใช่ครับ Ice Plant ตรงนู้นนะฮะมันจะมีเวลาเกิดอยู่ที่ห้านาทีเท่านั้นนะครับผมคุณ Woody ต้องหาให้เจอแล้วก็จับให้ได้ครับ
ของงำงำเบอร์รี่แป๊บหนึ่ง
ห้านาทีครับผมมันเกิดมันเกิดกี่นาทีละประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมตอนนี้
ใช่ งำงำเบอร์รี่ก่อน
Woody หาเจอไหม
ไม่รู้ครับ ผมกำลังเดินเดินไปเรื่อยๆครับ เพื่อจะหาเจอ
มันก็ขาวเหมือนกันด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ขาวดิมัน อ่ามันฟ้าฟ้าหน่อยครับขาวขาวฟ้าฟ้าครับ ชิบหายแล้วมันเหมือนต้นหินต้นหิน นั้นด้วยอ่ะ ไหนวะ
ใช่
N A I ไหน
เอ็น เอ ไอ เจอแต่
ถ้าเรา
เจอแต่ผีเสื้อ
ถ้าเราพิมพ์คำว่าไหนนะคุณไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะ N A I นะคุณวัดจะอ่านไม่ออก ขนาดขนาดคำว่าอะไรนะวัดอ่ะ W U T เขายังอ่านไม่ออกเลยชื่อตัวเองนั่นแหละ
ภาษาอังกฤษเขาแย่มากจริงๆครับ
ชื่อตัวเองนั่นแหละไม่อ่านไม่ออก
ผมก็
เกิน
ผมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ ผมไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย
เอออาร์มทัศครับผม ผมได้เจอไหม
ไม่เจออ่ะ
ใน จีไอ อ่ะ คุณเห็นในโปเกมอนโกแล้วคุณ อ่าขยาดใช่ไหม
ผมเกลียดมัน
เออครับ มันออกมาบ่อยใช่ไหมแต่ว่าในใน Pixelmon หายากนะฮะ
เหรอ
หายากเหี้ยๆเลยแหละเออ
อืม
ต้องหาให้เจอให้ได้ครับจังหวะนี้
ผมเชื่อแล้วแหละว่ามันหายากจริงอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังหามันไม่เจอเลยครับ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างปะวะ ข้างในในถ้ำอ่ะ เออถ้าเราหาข้างบนไม่เจอ มีสิทธิ์สูงที่จะเกิดในถ้ำนะครับผมแล้วเราจะหาเจอได้ยังไง
เอมเบอร์เข้าไป เอมเบอร์เข้าไป
เหมือนจะไม่เจอฮะ
เอมเบอร์เข้าไป เรียบร้อย
อย่างน้อยมันก็ต้องเกิดใกล้ๆเราบอกว่าวะ อ่าคุณ
เออ
Woody ลองไปดูในเหมืองใต้ใต้ใต้ภูมิเซ็นเตอร์ น่าจะเจออยู่ มีสิทธิ์สูงเลยแหละ มีสิทธิ์สูงที่จะเกิดในเหมืองเราครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูด้วยครับ
เฮ้ยผมเจอใครใส่ชุดยืนใส่ชุดฟ้า Trainer ตบ Trainer ดีไหม
อืม แวบ
เห็น Trainer จังหวะนี้ต้องตบแล้วผมว่า
แวบ นะแต่ตบแบ็ค Trainer เหรอ
มันมี Trainer ตัวหนึ่งนี่เนี่ยสู้กับ Trainer เลยดีกว่า คืออะไรอ่ะธาตุน้ำเหรอเนี่ย
ถ้าคุณชนะคุณก็จะได้เงินด้วยนะครับผม
เฮ้ย ใช้ท่าลิกไปก่อนเลีย นี่เนี่ย
แวบโอเค
Water Pulse โหมันใช้ท่าน้ำใส่เราด้วย
เอาละครับ ผมต้องหาให้ได้
ไบ แมวกัด
เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ย
เหมืองอยู่ไหนวะ เหมืองอยู่ไหนวะ มันอยู่ใต้โปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ผม ผมกบไปรอบนึงแล้วฮะเหมือง
คุณกลบเหรอเนี่ย โอ้ไม่น่าหาไม่เจอ ชิบหายละ
ชนะครับ
อยู่ทางไหนวะเนี่ย
ผมชนะ Trainer มันอยู่ข้างเครื่องเครื่องแดงๆอ่ะผมจำได้
เครื่องแดง
เออ เครื่องฮิวอ่ะ ผมกำลังจะกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ไปช่วยหา เสียงตัวอะไรวะ
ๆเครื่องแดงๆ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ Woody กลบมันไว้นะครับผม ก็เลยหาไม่เจอฮะ
ใช่กลบมันไว้ครับ
โอเค
เพราะว่าผมชอบเดินมั่วๆแล้วตกลงไปครับผมก็เลยกบ กบมันไว้ จะได้ไม่ตกลงไป
หาแล้ว ตรงไหนวะ หาเหมืองไม่เจอ โอเคเจอละ น่าจะเกินเวลาแล้วหรือเปล่าวะ มืดด้วยนะครับผม เดี๋ยวปิด อ่า ในส่วนของ shader ก่อนฮะ อือหือ ไม่ได้ครับ มืดครับ มองไม่เห็นนะ อ่าว่าไงคุณ Woody เลเวลอะไรนะล่างสามยัง
ยังครับผมกำลังวิ่งไปหาคุณเนี่ยเพราะว่าแมวผมตาย
อ่ะแมวตายแล้วเหรอ
ใช่
ผมเจอโกโลนนะครับผมนะ อาร์มทับไปก่อนเลยแล้วกันครับน้องอ้วนนะฮะ
น้องอ้วน
น้องอ้วนชาบูครับผม ชาบูฮะ
น้องชาบู ไหนเรจิคุณ
อืม
ลงไปทางนี้เลยเหรอ
แท็กเกิลฮะ
โอ้
น่ารักไหมอ้วนเนี่ย เออ กอดแล้วอุ่นเลยนะคุณ อู้เราแม็กนิจูดครับผมเรียบร้อยฮะ
แม่ง
ตายหาครับผมรันเลยฮะ
โอ้
เจอแม็กนิจูดเข้าไปครับ
ไหน ผม double click ซานี่ไง
ตายไหมคุณดิคุณอะตายยัง
อุ้ย Magnitude level สิบเออเออเออ
เออ
ออกมา
โชคร้ายยิ่งกว่าผมนะฮะ
สไวหนับ นี่นี่ไอชาร์ดซะเลย สแม็กดาวใส่เราด้วย
ปกติแมกนิจูดมันจะสูง
ไอชาร์ดเข้าไป นี่แน่ตายไปซะสมหน้า
คุณคิดดูว่าแมกนิจูดนะผมมันสูงระหว่างสี่จะถึงสิบนะครับ คุณโดน max level สูงสุดของแมกนิจูดฮะ
เฮีย
<laughs> โดน damage สูงสุดของแมกนิจูดเข้าไปครับผมนั่นคือสิบนั่นเองฮะ
อ้าวผมไม่ได้เอานี่มาแล้วผมขึ้นไงเนี่ยคุณขุดลงมายังไงเนี่ยทางเนี้ย
แล้วขวานไม่มีสักอันเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมหาขวานก่อนครับหาขวานไม่เจอครับผมคุณ Woody หาเงี้ยเดี๋ยวผมทำขวานก่อนครับเจอ เจอคนกลบแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะ เพราะว่าคุณกลบเป็น อันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นขั้นบันไดอะฮะ
ไม่ผมเอาไอ้นี่กบไว้เว้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นขาวๆเนี่ยเห็นปะ
อืม มันขุดยากไงขาวๆเนี่ย
อ่ะเหรอ
เออ คุณปล่อยให้เป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเออ
ผมฮิวก่อนฮะ ตายแมกนิจูดสิบทีเดียวเดี้ยงนะฮะ
โอเค
จะเหลือเหรอ
จะเหลือแล้วครับ
เอาอะไรไปรอดเหรอคุณ
อ่า ทำเป็นบันไดลงไปอย่างเงี้ย ทำไมมันเกะกะจังวะ <laughs> ทำไมกล่องมันเกะกะจังวะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
โอเค
เริ่มสงสัยแล้วนะฮะตอนตอนนี้อ๋อเราลงมาจากตรงนี้
นะโอเคไปคุณดี้ลงไปลงไปดิ
ผมจำได้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับคุณรู้ไหมครับมันคืออะไรครับหลุมพรางที่ผมทำไว้นะมันโดนปิดตายแล้ว
ใช่ครับนะผมดูคลิปคุณแล้วครับผมนะคุณตั้งใจฮะ
<laughs>
เออไม่ใช่ว่าเล่นไม่เป็นนะเขาตั้งใจครับ Woody ผมจะกบตรงนี้เออ จะได้ไม่หลงกันอีก โอเค เด จีไอนี่ไม่น่า
นี่จะนี่เราจะลงเหมืองกันอีกแล้วเหรอคุณ
ไม่น่าทันอ่ะ ไม่ลงครับผมจะกบเหมืองก่อนนะ อ๋อโอเคเข้าใจละ เดี๋ยวมันเกิดอีกไงคุณ
อ๋อ
ได้กบเหมืองให้มันสวยๆครับ
อ๋อ
ผมทำแบบเนี้ยมันแบบลงไม่เป็นนะลงไม่ได้ไงคุณ
ไปดีกว่าขึ้นดีกว่า
เออมันจะหลงกันนะครับเหมืองนี่เป็นสิ่งที่แบบเราลงแล้วเนี่ยเรากลับกลับมาไม่ได้อีกเลยนะฮะ
ครับ
ต้องขุดขึ้นอย่างเดียว
เฮ้ยจำได้ว่าผมทำปีเหมืองของผมไว้แถวๆนี้นี่หว่า
โอเค
หลุมที่ผมขึ้นมาอยู่ตรงไหนวะ
อันนี้เผาเสร็จแล้วนะครับผมคุณ Woody เก็บเอพิคอนให้ด้วยนะ
เฮ้ยหลุมที่ผมขึ้นมามันอยู่แถวๆนี้นี่หว่า มันอยู่ไหนวะ
คุณ Woody
ครับ
เก็บเอพิคอนให้ด้วยนะเดี๋ยวผมเอาไปเผาต่อเลย
เก็บแอปพลิคอนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โหแม่งโคตรเยอะเลยโอ๊ย
โอเค
เดี๋ยว เฮ้ยผมเจอแมวน้ำกับกับแกะรังที่สองอะ
เอาสิ่งที่ผมเลยครับ แวบ แวบ แล้วก็แวบเรียบร้อยนะ เผาเสร็จละ เอามันไปเผามันกินแต่เหล้าไม่สนใจลูกเมีย
เพลงอะไรของคุณวะ
นะโอ้ยเพลงเพลงที่คุณไม่รู้จักหรอก นะ
ใช่ใช่ผมไม่รู้จักเลย
มันชื่อว่าเอาเพลงเอาผัวไปเผาแล้วมั้งเออ เออไฟไหนวะ
คุณรู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น ที่ผมก่อนที่ผมจะมา
อะไรขึ้นเหรอ
ผมนั่งเล่นเกมอื่นอยู่ครับ แล้วก็ผมกำลังจะหลับครับ
อืม ผมเจอซันซิลเรียกครับผมนะ พี่เบอร์ไม่ไปเล่นไมค์ครับกับคุณ Woody เหรออ๋อ อ่ะเดี๋ยวรอคุณ Woody มาเออ ประมาณนั้นนะครับคือแบบซันซิลมาเรียกเลยนะ
อืมซันซิล
เออ
ซันซิลคือใครครับซันซิลคือใคร
ซันซิลคือคนที่ อ่าคนที่ ใช้ยาสับเป็น ซี อี โอ ของพนักงาน ยาสระผมนะครับผมนะ
คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะว่าซันซิลคือใคร แต่เขาคือน้องที่รักของทุกคนนะครับ
นะ
รักจนรักจนอยากจะถีบไปไกลๆนะฮะนี่
อ๋อรับ ทำไมคุณทำแบบนั้นกับน้องที่รักอะทำไมต้องถีบน้องน้องที่รักด้วย
ไม่ไม่มันเขาเป็นน้องที่รักผมครับ
ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ยคุณวูดดี้ฮะ
ผมก็เลย เขาเป็นน้องที่รักนะครับ ผมก็เลยต้องแหย่เขาเป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ อืม นี่คือเรียกที่รักมักที่ชังนะครับผม
รักดอกเคย เคยได้ยินหรือเปล่าว่ารักดอกจึงหยอกเล่นน่ะเคยเปล่า
อ๋อ
เออเนี่ยแหละ มันมาถึงจากคำนี้แหละ เราต้องหยอกเล่นกันแรงๆนะฮะ
อ๋อ รักอีดอกจนหลอกหยอกเล่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นแบบนี้นี่เองไง
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
โอเคครับเก็บครับเก็บครับผมนี่คือฟาร์มสตรอเบอรี่ของเรานะฮะ
มันน่าจะมีปุ่มสอดให้ผมอะ
หืม
อยากได้ปุ่มสอดมากเลย
สอดที่เป็นแอนชิลด้วยใช่ไหม
มันซอส
อ๋อเหรอ นี่ครับได้น้ำสตรอเบอรี่มาแดกแล้วครับผมจังหวะนี้
นะสตรอเบอรี่
โอ้ครับเพิ่ม speed ด้วยนะครับผม ของดีฮะ มันคือสตรอเบอรี่ป่ะเออราสเบอร์รี่เออเอาแล้วครับผมเจอคนนี้ครับเลเวลสามสิบหกผมต้องสู้มันให้ได้ครับโอ้โหครับนะหนีก่อนเลยครับจังหวะนี้
อะไรอะ
คุณเห็นอะไรอะไรที่มันเป็นน้ำเป็นโปเกมอนน้ำไหม
อุ้ย เห็นครับเมื่อกี้เห็นแล้ว
อ่ะเราเราจะไม่อยู่ฮะ
Water Turtle Water Turtle เลย
เดี๋ยวไม่เจอ
น้องเต่าร่างสองนั่นเองนะครับผม
โอเค ใครจะอยู่ล่ะครับ อาร์มทัศน์นะครับผม นะตีคุมาชุนดีกว่าครับอืม
คุณอย่าไปกลัวดิ
ไม่ฮะ
คุณต้องสู้นะเว้ย
เฮ้ยคนเราต้องมีความกลัวครับผมนะ การกลัวมันเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่กล้านะครับผม
เลเวลสามสิบหกเลยวะผมเจอเลเวลสิบสองผมยังจะตายห่าเลย
มาฮะ เออโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ว้าสบายนะ เรียกว่าอัพกระจุยครับผมนะน้อง น้องอ่าน้องชาบูของเราของเราเนี่ยครับผม
ตั้งชื่อน้องชาบูเลยใช่ไหม
ใช่ครับน้องชาบูของเราเนี่ย
คุโรบุตะป่ะชาบูคุโรบุตะป่ะ
นะครับ อ้วนน่ารักนะครับผมน่ารักน่ากอดมากเลยครับ อ่ะลองเปลี่ยนชื่อครับผมนะ
คุณชอบแมวทำไมคุณไม่เอาเนียบีมาฮะ
นี่ฮะ ไม่เอาครับผมอะผมอยากจะได้หมูฮะชน้องชาบูฮะ
หมูอะไร น้องชาบู น้องชาบูด้วยนะแสดงว่าคุณต้องหิวแน่ๆตอนนี้
อาร์มทัศน์ฮะ อาร์มทับสิครับ เออหนึ่งครับผม
นี่ผม
กี่ดอกเขาเนี่ย
ผมเก็บเอ่อแอปพลิคอนอย่างขมังขมักคัง สุดชุย
สมัครครับนะ
ขมักเขม้น
สมัครกับเป็นที่มันมีหนามด้วยป่ะ
น้ำมันเม่นครับ ถุยเอ้ย
อ๋อเหรอ พวกห้าบาทสิบบาทก็เล่นเนาะคุณ Woody โอ้
ผมว่าคุณต้องพิจารณามุกตัวเองอะนะอย่างเงี้ย
เออ ทำไมคุณ Woody เป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะทำไมเล่นมุกห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยฮะ อ่ะนะฮะ
เอาตามที่คุณสบายใจเลยครับผม
เลจิไอมันสปอนแต่ว่าเราหาไม่เจอ หาเจอแต่หาเจอไม่ทันฮะ เพิ่งจะมีเอฟเฟกต์ตอนนี้
เราหาเจอไม่ทันด้วยเหรอ
หาเจอไม่ทันนะ โอเคครับอาร์มทัชสักหน่อยครับผมนั่นไหนก็เจอแล้ว Protect ครับ มันจะ Protect ไปอีกนานแค่ไหน เอะอะก็ Protect เอะอะก็ Protect นะฮะ เป็นท่าดีครับผมนะต้องใช้ใน พี วี พี ครับ เวลาเพื่อนใช้ Earthquake นะผมนะก็ใช้ภาพ Protect Protect ตัวเองเอาไว้ครับผมนัดกับเพื่อนไปด้วยครับ
ใช่เราก็จะไม่โดน
ใช่ฮะประมาณนั้นแหละฮะ
ขมักเขม้น
หรือว่าอ่า ยังไงล่ะ turn หน้าเนี่ยเออถ้า Tailwind จะหมดแล้ว ถ้าเรา Protect เอาไว้เนี่ยเออถ้า Tailwind หรือว่า Reflect Trick Room อะไรพวกเนี้ยเออรอให้มันหมดไปก่อนเนี่ยครับ อ่าก็จะทำการ อ่าได้ได้เปรียบใน
ใช้ใหม่ได้
turn ต่อไปครับผมนะ speed เขาลดลงแล้วอ่า turn หน้าเราได้ตีก่อนเนี่ยมันเป็นท่าที่แบบพลิกการชนะได้เลยครับผมท่า Protect นะฮะ
โปรเทคที่เป็นสบู่ป่ะครับ
อ่าอันนั้นมันซันซิลครับนะ
เฮ้ยนั่นมันแชมพูคุณโอ้โห
อ๋อล่ะ
คุณเล่นมุกต่อจากผมได้ไงเนี่ยคุณจะขัดผมไม่ได้นะสะอาด
โอ้ เออ สะอาดที่จันทร์อังคารครับ
ฮ่า อย่าไปพูดถึงเขาเลย ปล่อยเขาไปเถอะ ให้เขาอยู่ในที่ที่ของเขาน่ะดีแล้ว
โอเคนะครับผมเอาไว้ว่าเดี๋ยว part นี้นะครับผมเอาเริ่มต้นกันก่อนนะครับผมนะใน part นี้ครับผมเดี๋ยวเจอใหม่ใน part หน้าครับผมนะใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยครับผมฮะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมอย่าเพิ่งมาตีกันดิ
นี่
<laughs> ไปก่อนแล้ว
<laughs> ทุบด้วยเบอร์รี่เลย
เราเราเรามีน้ำเบอร์รี่นะเว้ยเออ
<laughs> โอ้ย
จังหวะนี่ โอเคครับครับครับ
<laughs> อะไร